สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก งานเคลือบนะครับ ใส่ชุดสูบมือเบอร์2ร่อง25 มิลนะครับ พร้อมครอบไกอลู แกะลายกันลื่น มือจับ มันเป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ รองแก้มสองข้าง กำคอนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.